เอาล่ะ มา สวัสดีครับ ผมฟิลนะ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Dead by daylight เกมที่ดีที่สุดในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ผู้คุณคงสงสัยว่าทำไมผมไม่ให้เกมนี้ดีที่สุดในจักรวาล เหตุผลง่ายๆเลยนะครับ เกมหานี่บั๊กเยอะ ใครที่เคยเล่นเกม Dead by daylight จะรู้สโลแกนของเกมนี้ดี คือเกม 300 บั๊ก3ล้าน สโลแกนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนตั้งนะ แต่แม่งก็ <laughs> โคตรจริงอะแล้ววันนี้นะครับ เราจะมาเล่นฆาตกรตัวใหม่ ที่มีชื่อว่า The Cenobite หรือที่พวกคุณรู้จักกันในนาม PINHEAD นั่นแหละ ผมจะไม่อธิบายความสามารถอะไรมันนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งลองเล่นได้ไม่นานอะและก่อนที่จะรับชมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า เอาล่ะมา โห หลังจากหาห้องโคตรนานเลย หาห้องเป็นชั่วโมงอะจากการคาดเดาของผมนะ ยังไงก็ต้องอยู่โซนคุมเครื่องแน่นอน หรือเปล่า นั่นนะเจอแล้วหนึ่ง ไป เอ้ยอะไรวะเนี่ย เอาไว้ ไม่น้อง ฟาดไปหนึ่งสเต็ป หมุนล้อไป เฮ้ยเขาทำอะไรวะน่ะ มี teleport ด้วย มานี่เลยน้อง เอา อะไรเงี้ย ดูดิ อย่างที่ผมพูดต้นคลิปเลย เกม300บัค3ล้าน <laughs> สุดยอด อ๋อ มีคนกำลังก้มหน้าก้มตาปั่นไฟเหรอ ฮะ ไอลีออน แคนาดี ไอหมอนี่มันห้าวนัก เอ้ย ผมอาจจะไม่ได้เก็บสีนะครับ เพราะว่า ผมก็เล่นตัวนี้ไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน โหยคนนี้ก็จูเข้มเกิน โอ้โห เฮ้ย หมุนล้อไป หลอกไฟ ตี ลีออนแคนาดี ไอหมอนี่มันจูเข้มเกิน โซ่ตึงพิฆาต เอ็งจะไปไหนอะ เอ็งจะไปไหน ปึ๊บ หลอกตัวเองกูหลอกตัวเองไอเวน
The box. You opened it.
โอ้โหคำพูดโคตรเท่เลย
I came.
I can ไหนว่าอยู่ไหนวะ อะไรกันครับเนี่ย มีคนกำลังไปช่วยนะคนหนึ่ง จ๊ะเอ๋ เฮ้ยโอ้โห อ๋อ อย่าไปสรรหาไม่เล่นนะฆาตกรตัวเนี้ย เปลืองตังค์ชิบหายเลยความเล่นยาก tier S ความสามารถ tier F ไอ้ห่าเอ้ย ก็มาดิน้อง ดูดิอะไรเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย ตึงแม่งอีกรอบเลยอะไรกันครับเนี่ย อะไรรอต่อไปอ่ะหมอนี่เขารอส่งไฟเหรอ ยืนอะไรล่ะ เฮ้ย ผู้คุณตัดใจเอาเองนะ เกม300บัค3 ล้านทัวร์ สุดยอด อะไรกันครับเนี่ย อีก2คน เขาไปไหนนะ ดึงเพื่อนเหรอ กูซ้ำนะกูซ้ำนะบอกไงนะ ล็อกโซ่ไปตึงตัวรันตึงตัวรัน ตัวนี้ถ้าไม่พึ่ง add-on นี่ผมว่าแม่งเป็นตัวที่แบบ ไม่ได้หวือหวามากเลยอะ ถ้าผมไม่เอา add-on มานี่คือเล่นยากเอาเรื่องเลยนะแต่ถ้าเจอคนมาสี่นี่แบบ ยอมเลยอะ ไอลีออนนี่แม่งหลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วนะฮะหลายรอบแล้วนะ ปุ๊บหลอกไฟไปเอ้ยกูหลอกใครเนี่ย โลนซ่า อะไรกันครับเนี่ย โลนซ่าโลนซ่า พี่อะโลนซ่าไม่รู้อะน้องฮะ มานี่ดิ เฮ้ยตายอยากว่ะ วิ่งหนีไปไหนวะเนี่ย มาต่อกันอีกราวไหมฮะน้อง มาต่อกันอีกราวดีกว่า ไม่ต้องจูได้ไหมมันเสียเวลาเนี่ยมันรู้ตัวไหมเนี่ย วิ่งไปไหนวะ เอ้าพุ่งทะลุไม่ได้ โอ้กูตายโดนจุก โอ้ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยเล่นอะไรมันจะเหนื่อยขนาดนี้ อืม โอ้สามเครื่องฝั่งนี้เลยนี่ว่ะ ขี้เกียจคุมโซนอ่ะผมไม่จริงจังนะมันเสียเวลา เฮ้ยเสียงอะไรกันครับ เอา <laughs> ดูดิ ไปไปตายไปซะไปไปไป จะได้หายบั๊กด้วยไป ไป ขอดูโมลี่หน่อยดิเป็นไงวะ จิ้มไข่ กูถามจริงเกม
Tear your soul.
<laughs> มึงจิ้มไข่วะ โอ้ยห่าเอ้ย ลีออนแครนนะดิ ก้าวข้ามความเจ็บปวดไปไม่โดนตายอยาก เฮ้ยนี่เฟสสุดท้ายยังอ่ะ อ๋อผมโมลีได้แล้วนี่หว่า ขอดูแบบเห็นชัดๆได้ไหมเมื่อกี้มันโมลีใครก็ไม่รู้ โหยดึงหน้าด้วยอ่ะ
Tear your soul apart.
โมลีสวยมากเลยนะ พาลงหลุม ท่ออยู่ตรงนี้ โอเคผมเจอละ ดาวิดคิง เฮ้ย สวย very good นี่ไงก็มาดิ ก็มาดิน้อง อีกคนนึงเขาอยู่ไหน ไป You open the box I can
I came.
ไปไหนวะ โดนเหรอเสียงอะไรอะร้องไม่หยุด โซตึงพิฆาต ก็มาดิน้อง พี่ว่าพี่ก็แม่นอยู่นะ ฮะลอรี่อะลอรี่ กันหน้าต่างไป เล่นไม่มองหลังหรอ อะไรอะไร เนี่ยเพื่ออะไรอะผมถามจริงเหอะ ดึงไปมันก็เป็นลมไม้ได้อยู่ดี โอ้ย กูอยากจะทุบคีย์บอร์ดแต่ว่ากลัวไม่มีเล่นหาเฮ้ย มันเสียเวลาอีลอรี่ อีลอรี่มาเน่ ไม้พี่โมลิใช้ดีพวกน้องอ่ะ อีลอรี่ อีลอรี่ ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย ไม่ได้ให้ช่วยเข้าใจป่ะ ไม่ได้ให้ช่วยนะ พี่ไม่ได้ให้น้องช่วยเข้าใจไหม คนนี้โมลีไม่ได้เอาแขวนเนี่ย มาโดนโมลีพี่หน่อย ดูดิ โอ้แม่งดึงหน้าแบบได้อุบาทมากเลยนะ ดูดิ <laughs> สุดยอดว่ะหัวก็โล้นแถมยังเล่นยากอีกอีเวนเนี่ยส่วนตัวผมกับฆาตกรตัวใหม่นะครับผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่เล่นยากพอตัวเลยและความสามารถมันไม่ได้หวือหวาอะไรเยอะอะถ้าไม่มี add-on นี่คือแบบสู้เขาไม่ได้อะถ้าเจอเขามาสี่แล้วเล่นมันเป็นนะโอ้โหตัวนี้ก็แค่ลุงหัวโล้นคนหนึ่งที่ถือโซ่ไล่ฟาดคนอื่นอะผมบอกเลยมันก็แค่ลุงหัวโล้นเว้ยตัวนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไปละ